มาครับวันนี้เราพามาเที่ยวที่วัดเขาช่องลมครับตอนนี้เราก็ เดินมาจอดรถเรียบร้อยนี่โน่นครับรถจอดอยู่โน่น เราให้ดูบรรยากาศหน้าวัดก่อนครับนี่ก่อนจะขึ้นไป อยู่ที่ลานจอดรถครับดูพี่น้อง รถแน่นเยอะครับผู้คนเยอะมากมายนี่ อันโน้นรถอยู่โน่น นี่แล้วก็เดินรอผู้คนกำลังขึ้นไป มาครับมาขึ้นมาข้างบน นี่เราไปไหว้กลับมาแล้วก็ตอนนี้ก็มาดูผู้คนกำลังขอหวยกัน นี่ครับจุดธูปจุดธูปแดงนี่ครับดูดูตัวเลขเพื่อจะไปเสี่ยงโชคกันนู่นครับปู่ท้าวเวสสุวรรณ ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนู้นสวยงามมากเลยครับ เราก็อยู่ในร่มครับแดดมันแรงแล้วก็เข้ามาอยู่ในร่ม ให้ดูผู้คนก็เยอะ ผู้คนเดินไปเดินมา นี่ผู้คนตรงนี้ก็ผู้คนได้จุดธูปแดงแล้วก็ รอ